สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ สายแล้วค่ะวันนี้หิวข้าวนะคะ จะมาทำกับข้าวกัน วันนี้จะย่างไก่ค่ะ วันนี้จะย่างไก่จ้า เปิดเตาย่างกระถางแตกนะคะวันนี้ มาติดเตากันค่ะ แม่ดันล่าจะโชว์ skill การติดเตานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่หากิ่งไม้แห้งๆมาเป็นเชื้อไฟ แล้วก็สุมเข้าไปนะคะ แป๊บเดียวไฟก็ติดแล้ว แล้วก็เติมถ่านลงไปแค่นั้นจบค่ะ ก็ได้ เตาถ่านที่พร้อมที่จะย่างไก่แล้วนะคะ ใช้กระถางแตกนะคะ มาเป็นเตาถ่านนะคะ วัสดุรอบตัวนะคะนำมาใช้ปลูกต้นไม้ไม่ได้ แต่เราก็ยังใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ เข้าท่าดีนะคะ ประหยัดด้วยเข้าท่าด้วยเก๋ด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะคะ จะย่างไก่ คือจะมีไก่ หนีบไม้อย่างนี้สำเร็จแล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ เราแค่ติดเตาถ่านแล้วก็ย่างเลย สูตรนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ มัน เนื้อจะออกเหมือนไก่บ้านค่ะ แม่ดอลล่าชอบย่างให้แห้งๆนะคะ เราไปย่างไก่กันค่ะ ก็ ยังไม่เซียนนะคะ จะวางตรงนี้ลงบนเตาเลยยังไม่เซียนค่ะ ต้องใช้ ตะแกรง เพื่อที่จะวางไก่นะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้ แล้วก็วางไก่ลงไป ค่ะ แล้วต่อไปเราก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ค่ะ ไปนึ่งข้าวเหนียวไปซักผ้าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยวนเวียนมา กลับ มาพลิกไก่นะคะ ให้มันสุกเสมอกัน เปิดครัวกลางสวนนะคะ ตั้งใจไว้ว่าจะย่างไก่กินท่ามกลางทุ่งทานตะวันค่ะ ดูทานตะวันด้านหลังค่ะ ต้นแค่เข่าแล้วก็ออกดอกแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ ย่างเลยค่ะ หิวตอนไหนก็ย่างเลยไม่รอดอกทานตะวันแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะใช้เวลาการย่างประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จะเย็นๆไปค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ หอมไหม หอมห่วยๆเลยค่ะ เอาแบบไหนดีแม่ดอลล่าเอาแบบไหนดี หนังกรอบแล้วกันนะ เหลืองกรอบแล้วค่ะสุกดีแล้วได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวาง จิ้ม แจ่วภูไทยข้าวเหนียวอัญชันนะคะ หนังกรอบนะ พร้อมแล้วค่ะอาหารเที่ยง ไก่ย่างเขาสวนกวางข้าวเหนียวอัญชัน ดอกแคลวกหน่อไม้ต้ม แล้วก็แจ่วภูไทยค่ะ แต่ใช้เวลาย่างนานเหมือนกันนะคะเกือบ2 ชั่วโมง กินข้าวกันค่ะ ได้เวลาแซ่บนัวแล้วค่ะปั้นข้าวเหนียวมาค่ะคำใหญ่คำเล็กตามชอบ อยากกินส่วนไหนของไก่ก็บีนะคะจะกินหนังก่อนนะคะหนังกรอบ ค่ะ เนี่ย คำใหญ่คำเล็กตามชอบเลยค่ะ นะอร่อยค่ะ แซ่บ ทำกับข้าวกินเองนะคะทำอาหารให้ครบหมู่มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรต ผักผลไม้วันนี้มีกล้วยไข่นะคะ พวกเกลือแร่ต่างๆก็ได้รวมๆกันไปนี่แหละค่ะนี่ของโปรดแม่ดอลล่านะคะตูดไก่ค่ะ ของมักเลยค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนี่คือเขาจะปรุงรสแบบ รสอ่อนๆนะคะ เราก็ต้องหาแจ่วเคียง วันนี้แม่ดอลล่าตำแจ่วภูไทยรสแซ่บรสนัวนะคะ มากินข้าวกันค่ะแซ่บนัว การมีร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิตแล้วค่ะ นะคะก็ขอส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆนะคะในช่วงวิกฤตโรคระบาดขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจที่เข้มแข็งนะคะฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆที่เกิดขึ้นไปให้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัย ก็ก้าวเดินไปพร้อมๆกันนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ